14 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวเสาร์ดาวแห่งกรรมและบททดสอบชีวิตย้ายครั้งใหญ่ จากราศีกุมสู่ราศีมีน และจะอยู่นานถึง2 ปีครึ่งเต็ม นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตำแหน่งดาว แต่มันคือ จุดเปลี่ยนชะตาของใครหลายคน ดาวเสาร์คือดาวแห่งกรรม บทเรียนสอนให้เราเติบโตการใช้หนี้กำจัดระเบียบชีวิตใหม่ใครอดทน จะมั่นคงใครหนีปัญหา จะเจอบทเรียนหนัก ราศีเมษงานหนักผู้ใหญ่เริ่มไว้วางใจจะมีชื่อเสียงในระยะยาว พฤษภเพื่อนพาเฮเงินเข้ามาหลายทางมีโอกาสใหม่เข้ามา เมถุนดวงงานโดดเด่นมีลุ้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปลี่ยนงานใหม่ กรกฎเด่นการเดินทางเรียนต่อไปต่างประเทศชีวิตเหมือนเริ่มต้นใหม่ สิงห์ระวังหนี้รายจ่ายฉุกเฉินต้องวางแผนดีๆ แต่บางคนปลดหนี้ได้ กันความรักกำลังถูกทดสอบคู่แท้เท่านั้นที่จะอยู่รอดคนไม่ใช่อาจจบ ตุลงานประจำมั่นคงสุขภาพต้องใส่ใจให้มากกว่านี้ต้องออกกำลังกาย พิจิกเสน่ห์แรงงานครีเอทีฟอินฟลูเอนเซอร์หรือสายมูจะโดดเด่นโชคลาภปัง ธนูมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ไปดูแลพ่อแม่ครอบครัวหรือซื้อบ้านใหม่ มังกรเรียนรู้ได้เร็วสื่อสารเด่นการพูดการขาย connection พารวย กุมหลุดพ้นจากความเครียดเงินเริ่มคล่องมือมากขึ้นจะมีเงินเก็บ มีนเสาร์ทับดวงชีวิตเปลี่ยนครั้งใหญ่รับผิดชอบมากขึ้นในการสร้างรากฐานชีวิต ถ้าอยากให้ดาวเสาร์เมตตาทำบุญผู้ป่วยปล่อยปลาสวดมนต์นั่งสมาธิยิ่งให้ กรรมยิ่งเบาลง จำไว้เสาร์ไม่ได้มาทำร้ายแต่เขามา สร้างความมั่นคงให้ชีวิตเรา เพราะ2 ปีครึ่งต่อจากนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป